บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Alhamdulillah Rabbil Alamin วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียุลอะซีม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะซัลลัม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวว่า หากว่าวันสิ้นโลกได้เกิดขึ้นกับบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่านขณะนั้น ในมือของเขาเนี่ยถือต้นอินทผลัมอยู่ เช่นนั้นเขาจงก้มลงปลูก ต้นกล้านั้นเถิด หะดีษบทนี้ กำลังจะ เปรียบเปรยยังไงอ่าท่านนบีท่านนบีเปรียบเปรยยังไงกับกับกับหะดีษบทนี้นะครับหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยอะห์มัดนะครับหะดีษที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสอง นะครับ เรามาฟังสิ่งที่ได้รับจากหะดีษบทนี้กันนะครับ เรามักท้อแท้ครับสิ้นหวังและหมดหวังในชีวิตอยู่บ่อยครั้ง การหมดหวังในชีวิตย่อมเกิดได้กับทุกคนเสมอ บางคนแพ้ภัยตัวเอง เสียผู้เสียคนก็มีอยู่ให้เห็นมากมายนะครับบางคนฮึดสู้ต่อชะตาชีวิตของตัวเองกลับกลายยืนขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยการเปลี่ยนแปลงตนเองและยืนยันต่อสู้กับสิ่งท้าทายที่เขาเผชิญอยู่อย่างกล้าหาญ islam สอนให้เราฮึดสู้กับสิ่งที่เผชิญอยู่เสมอครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมาในรูปแบบใดก็ตามผู้ศรัทธาจะจัดวางระบบชีวิตและแก้ไขให้รอดพ้นครับ ไม่มีอะไรมาทำลายความตั้งใจอันสูงส่งนะครับแม้ว่าจะต้องแลกด้วยการเผชิญกับสิ่งทดสอบอันแสนสาหัสปานใดก็ช่าง พึงทราบเถิดว่าการต่อสู้ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยนั้น ย่อมเดินควบคู่กับผู้ศรัทธาตราบชีวิตจะหาไม่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับกระตุ้นถึงการต่อสู้ต่อชีวิตในแต่ละวันอันอย่างมีลมหายใจว่ามาดแม้นว่าวันสิ้นโลกจะกำลังเกิดขึ้นอยู่ต่อหน้าต่อตาของเราขณะนั้นในมือของเรากำลังกำต้นอินทผลัมอยู่นะครับ ก็ให้เราก้มปักปลูกต้นกล้านั้นตามปกติ อย่าทิ้งต้นกล้านั้นวิ่งหนีหรือปล่อยต้นกล้านั้นหลุดมือไปเฉยๆนะครับ พลางนึกในใจว่าไหนๆก็จะตายละ วันสิ้นโลกทำลายหมดทุกอย่างฉะไหนเราจะต้องมาปลูกต้นกล้าทำไม ปลูกแล้วมันได้อะไรอ่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับหาได้สอนเยี่ยงนั้นไม่ครับ มาดแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตามครับให้เราทำความดีอยู่เสมออย่าหยุดทำความดีให้ทำความดีจนวาระสุดท้ายของชีวิตครับพี่น้อง islam สอนให้ผู้ศรัทธาทุกคนเผชิญหน้ากับบททดสอบให้มีสติสงบท่ามกลางความตื่นตระหนก ให้สงบนิ่งซึ่งผู้ศรัทธาควรตระหนักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่าหยุดทำความดีโดยเด็ดขาด วันนี้จะมีโรคระบาดมีแผ่นดินไหวเศรษฐกิจไม่ดีการแสวงหาปัจจัยยังชีพลำบากมากขึ้นสภาพสังคมเต็มไปด้วยอบายมุขสิ่งฮารอมเต็มบ้านเต็มเมือง กระนั้นก็ตามผู้ศรัทธาต้องยืนหยัดบนสัจธรรมทำความดีอย่าได้ขาดครับตรองดูเถิดอย่าให้สิ่งแวดล้อมใดมาสกัดกั้นความดีของเราต่อพระผู้สร้างของเราอย่างเด็ดขาด เพราะการยืนหยัดทำความดีตับตราบลมหายใจสุดท้ายนั่นคือสัญลักษณ์อันหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นบ่าวซึ่งจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยบริสุทธิ์ใจนั่นเองครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ